หวานสุดๆในเวลานี้คงต้องยกให้หมากปริญและคิมเบอร์ลี่นะครับ ที่ถือฤกษ์ดี สิบสอง พฤศจิกายน ฉลองมงคลสมรสที่ประเทศไทย ณ ห้องบอลลูมโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ พร้อมกับเนรมิตห้องจัดเลี้ยงให้มีบรรยากาศสวนกุหลาบสีขาวกว่า หนึ่งหมื่น ดอก ที่อบอวลไปด้วยความรัก และโอกาสนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณประวิตรมาลีนนท์และคุณอรัญญามาลีนนท์พร้อมด้วยผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม นอกจากนั้นยังมีเหล่าผู้จัดและนักแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นหน่องอรุโณชาไก่วรายุทธออฟพงษ์พัฒน์นกฉัตรชัย สรยุทธแอนทองประสม นกสินใจ เอสุภชัย ณเดชน์คุกิมิยะ ยายาอุรัสยา มากีราศี มาริโอเมาเลอร์ เบลล่าลานี ต่อธนภพ เจมมา เจมจิรายุ เป็นต้น ส่วนโมเมนต์ในงานจะสนุกสนานแค่ไหน และใครกันจะได้ช่อดอกไม้จากเจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ ไปชมกันได้เลยครับ
รอไดไอซ์อยู่ครับ
เอา kiss ด้วย kiss ด้วย
โอเคไหมโอเคไหมลูก โอเคไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวเซลฟี่กับนักข่าวนะลูกนะเอาตรงไหนดี